สวัสดีค่ะ มีข่าวของอดีตนักการเมืองมานำเสนอ กรมราชทัณฑ์เล็งให้ทักษิณชินวัตรช่วยงานการทางศึกษาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ ให้ผู้ต้องขังในเรือนจำ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิวอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมราชทัณฑ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปี ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมราชทัณฑ์และมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ พันตำรวจโทประวุฒิกล่าวว่า มอบนโยบายเน้นย้ำการควบคุมและแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยยกระดับงานราชทัณฑ์สู่การควบคุมดูแลผู้ต้องราชทัณฑ์ ให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลเพื่อคืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมและไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก โดยน้อมนำโครงการพระราชดำริเสริมสร้างสร้างอาชีพให้ผู้ต้องขังมีงานทำเมื่อออกจากเรือนจำไปแล้วจะสามารถอยู่ในสังคมได้ ดำเนินชีวิตไม่กระทำผิดซ้ำอีกปัจจุบันคดีความผิดของผู้ต้องขังที่พบมากที่สุดยังเป็นคดียาเสพติดและสถิติการกระทำความผิดซ้ำของผู้ต้องขังยังไม่ต่างจากปีที่ผ่านมา อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบซึ่งเป็นเป้าหมายที่กรมราชทัณฑ์ต้องแก้ไข เมื่อถามถึงกรณีการคุมขังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ว่าจะมีแผนฝึกอบรมหรือให้ออกไปบำเพ็ญประโยชน์ตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวของนายทักษิณ เคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณพ่ออยากช่วยคุมการลอกท่อหรือไม่พันตำรวจโทประวุฒิกล่าวว่า นายทักษิณเป็นผู้ต้องขังสูงอายุการจะให้ไปทำงานต้องคำนึงถึงสุขภาพ จึงอยากให้นายทักษิณไปช่วยเหลือด้านการศึกษา เช่นเป็นอาจารย์ภาษาอังกฤษให้ผู้ต้องขังในเรือนจำมากกว่าแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเริ่มเมื่อใดต้องเป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์เรือนจำ เมื่อถามถึงการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษของ นายทักษิณนั้นพันตำรวจโทประวุฒิกล่าวปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์บอกเพียงว่าเป็นไปตามขั้นตอน สำหรับกรณีการขอพักโทษแหล่งข่าวในกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ผู้ต้องขังทั่วไปจะต้องรับโทษมาไม่น้อยกว่าสองในสาม แต่หากเป็นผู้ต้องขังอายุเกินเจ็ดสิบปีขึ้นไประเบียบกำหนดต้องรับโทษมาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือไม่น้อยกว่าหกเดือนขึ้นไป ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อคำนวณโทษออกมาแล้วเงื่อนใดมีโทษมากกว่ากัน โดยให้ยึดตามโทษที่มากกว่าผู้เข้าหลักเกณฑ์จึงจะสามารถยื่นขอรับการพักโทษได้ จากนั้นกรมราชทัณฑ์ก็จะนำเรื่องเข้าคณะกรรมการเพื่อพิจารณาที่จะมีการประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง โดยหลักเกณฑ์นี้เป็นระเบียบที่ใช้กับผู้ต้องขังทุกคน ส่วนกรณีของนายทักษิณนั้น กรมราชทัณฑ์เน้นดูแลในสองเรื่อง คือการดูแลสุขภาพยารักษาโรคและประวัติความเจ็บป่วย ส่วนอีกเรื่องคือเรื่องความปลอดภัยและการป้องกันความขัดแย้งทางการเมืองภายในเรือนจำ เนื่องจากภายในเรือนจำคลองเปรมมีผู้ต้องขังที่มีความเห็นทางการเมืองหลากหลาย จึงต้องมีการแยกแดนเพื่อลดการเผชิญหน้าของผู้ต้องขังแต่ละกลุ่มป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แทรกซ้อนในเรือนจำขณะที่ประเด็นการให้ไปบำเพ็ญประโยชน์นั้น ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ต้องขังหากทำได้เรือนจำก็พร้อมสนับสนุน ส่วนการขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สองต้องเป็นนักโทษประหารชีวิตนั้นไม่จำเป็น ซึ่งการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายบุคคลเป็นสิทธิของผู้ต้องขังทุกคน โดยในชั้นเรือนจำและกรมราชทัณฑ์ทำหน้าที่ตรวจสอบเอกสารว่าครบถ้วนหรือไม่ โดยเป็นพระราชอำนาจวินิจฉัยต้องส่งไปตามขั้นตอนยกตัวอย่างกรณีนายบรรยินตั้งภากร เคยถูกตัดสินประหารชีวิตก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแต่หากฎีกาถูกยกคือไม่ลดโทษให้และอีกสองปีจึงขอยื่นได้ใหม่อีกครั้ง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ